วัฒนธรรมภูไทย ห้องแสงใต้ ปลอดขยะและยาเสพติด เศรษฐกิจพอเพียง มีโรงเรียนชุมชนวิทยา วัดป่าพัฒนาจิตใจ บ้านห้องแสงใต้ หมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดยโสธร เป็นหมู่บ้านการจัดการสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งอยู่ที่วัดป่าจันทวนาราม โดยมีท่านพระครูสุตาลังการ รองเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทาเป็นที่ปรึกษา ขับเคลื่อนหมู่บ้านสารสนเทศ โดยคณะกรรมการหมู่บ้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุมชน เพื่อพัฒนาตนและชุมชนอย่างมีเป้าหมาย เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ข้อมูลชุมชน บ้านห้องแสงใต้ มีจำนวนครัวเรือน สองร้อยเก้า ครัวเรือน ประชากร ห้าร้อยแปดสิบสาม คน ผู้ไทยเป็นภาษาประจำถิ่น อาชีพหลักคือเกษตรกรรม ข้อมูลจปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บ้านห้องแสงใต้ มีรายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือน จำนวน เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อคนต่อปี และรายจ่ายเฉลี่ยของคนในครัวเรือน จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อปี มีความสุขเฉลี่ย แปดจุดเก้าเจ็ด ตกเกณฑ์ตัวชี้วัดที่ เจ็ด คนอายุ หก ปีขึ้นไปออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน วันละ สามสิบ นาที ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสี่ คนในครัวเรือนไม่ดื่มสุราตัวชี้วัดที่ ยี่สิบห้า คนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่ ข้อมูล กชชสองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่ามีปัญหามากคือตัวชี้วัดที่ สิบเจ็ด การกีฬา ตัวชี้วัดที่ สิบแปด การได้รับการศึกษา ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้โดยชุมชน และปัญหาอื่นๆจากการวิเคราะห์ชุมชนพบว่าด้านการเกษตรมีการใช้สารเคมีในภาคเกษตรมีปริมาณมาก ราคาผลผลิตตกต่ำ รวมถึงภัยธรรมชาติ ด้านอาชีพพบว่ากลุ่มอาชีพทอผ้า สมาชิกมีจำนวนน้อยและสูงวัย ประกอบกับเครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตยังไม่ทันสมัย ส่งผลให้ผลิตสินค้าไม่ทันต่อความต้องการของตลาด ผู้สูงอายุและเยาวชนต้องการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมจากข้อมูลสู่กระบวนการขับเคลื่อนหมู่บ้านการจัดการสารสนเทศโดยเวที วิเคราะห์ข้อมูลเป็นแกนหลักขับเคลื่อนด้วยองค์ประกอบของบวร คือ บ้าน วัด และโรงเรียน ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆร่วมส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ วิเคราะห์ข้อมูลชุมชน จัดทำสารสนเทศและแผนชุมชน เกิดเป็นโครงการและกิจกรรมตามมิติของชุมชนเป็นผลผลิต ได้ผลลัพธ์เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง บ้านห้องแสงใต้เป็นหมู่บ้านที่ใช้ข้อมูลสารสนเทศประกอบกับความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมผู้ไทยที่เป็นอัตลักษณ์และขับเคลื่อนหมู่บ้านตามกระบวนการสารสนเทศจนเป็นรูปธรรมในด้านต่างๆดังนี้ด้านการบริหารจัดการมีอาคารสถานที่เหมาะสมในการเรียนรู้และเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีความพร้อมด้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อให้บริการแก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวมีการบริหารจัดการศูนย์โดยคณะกรรมการหมู่บ้านสารสนเทศ ด้านกิจกรรมและดำเนินงานขับเคลื่อนงานหมู่บ้านสารสนเทศมีการประชุมชี้แจงคณะกรรมการและชาวบ้านเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงแนวทางการดำเนินงานและเห็นประโยชน์การใช้ข้อมูลสารสนเทศรวมทั้งจัดเวทีวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อคัดเลือกข้อมูลการจัดทำสารสนเทศโดยใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ ได้แก่ข้อมูลสารสนเทศด้านการพัฒนาอาชีพและด้านการบริหารจัดการชุมชน ด้านการมีส่วนร่วมชาวบ้านได้เข้าร่วมคัดเลือกกิจกรรมที่ได้นำเสนอในเวทีประชาคมกิจกรรมพัฒนาอาชีพกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศออนไลน์ ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์และข้อมูลให้บริการทางอินเทอร์เน็ตจัดไว้ที่ศูนย์สารสนเทศรวมถึงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหมู่บ้านการจำหน่ายสินค้ากิจกรรมอื่นๆทาง Facebook เว็บไซต์ ไลน์ และสื่ออื่นๆให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถสืบค้นได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์และการให้บริการ ใช้ในการวางแผนพัฒนาและปรับปรุงเช่นการทอผ้าของกลุ่มทอผ้าบ้านห้องแสงโดยการเข้ารับการอบรมตามโครงการสัมมาชีพชุมชนและต่อยอดเป็นกลุ่มสัมมาชีพทอผ้าบ้านห้องแสงส่งผลให้มีสมาชิกกลุ่มเพิ่มขึ้นทำให้การผลิตสินค้าทันต่อยอดการสั่งซื้อ จากปัญหาการใช้สารเคมีมาเปลี่ยนเป็นการจัดทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อลดการใช้เคมีและลดต้นทุนการผลิตด้านคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุมีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุและต่อยอดการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลห้องแสง ด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชนมีกลุ่มโฮมสเตย์ห้องแสงยโสธรบริการนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้สัมผัสวัฒนธรรมวิถีชีวิตชนเผ่าผู้ไทยตลอดทั้งปี กลุ่มเยาวชนใช้ข้อมูลในการรวมกลุ่มและสืบทอดวัฒนธรรมทำให้เกิดความรักหวงแหนและอนุรักษ์สืบไป โรงเรียนได้ใช้ข้อมูลด้านภาษาวัฒนธรรมและได้จัดการเรียนการสอนตามโครงการภาษาผู้ไทยโกอินเตอร์และโครงการอื่นๆอีกมากมายเกิดวิทยากรกระบวนการโดยชุมชน เห็นได้ว่าข้อมูลสารสนเทศมีความสำคัญและคนในชุมชนเห็นถึงประโยชน์จากการใช้ข้อมูลดังที่ว่าข้อมูลดีชี้ทิศทางสร้างชุมชนเข้มแข็งเกิดกระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วมและเกิดโครงการกิจกรรมต่างๆมากมายทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหนองแสงใต้นะคะ